สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการติวนะคะ HSK ระดับ สาม ใน part การอ่านด้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องกันด้วยเนาะ ก่อนอื่นขอฝากช่องไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปจบแล้ว อยากจะเรียนกันต่อนะคะ ก็มีการสอนแบบออนไลน์นะคะ ทั้งแบบกลุ่มและแบบเดี่ยวเนาะ เดี๋ยวจะทิ้ง ข้อมูลนะคะไว้ให้ใต้ลิงก์เนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการนะคะติวนะคะ HSK ระดับ สาม เนาะใน part ของการอ่านด้วยกันนะคะ โดยข้อสอบที่จะใช้วันนี้นะคะ เป็นข้อสอบข้อสอบชุด H สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อาจะได้รู้ตรงกันเนาะ เผื่อว่าใครไปหาดูเองนะคะ จะได้รู้ว่าเราพูดถึงทำข้อสอบในข้อสอบชุดไหนกันนะคะ เป็นข้อสอบชุด H สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนทำข้อสอบนะคะ HSK ระดับ สามอะค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีกี่ part HSK ระดับ สามนะคะ มีทั้งหมด สาม part ด้วยกันเนาะ ก็จะเป็น part แรกค่ะ เป็นการฟัง 听力 นะคะ 听力 การฟังนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย สี่สิบ ข้อนะคะ การฟังเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ ใช้เวลาในการฟังประมาณ สามสิบห้า นาทีเนาะ อืม part ที่สองนะคะ ก็เป็น part การอ่านค่ะ มี สามสิบ ข้อนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ part ที่สามนะคะ เป็น part ของการเขียนนะคะ 书写书写 นะคะ 书写 นะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกันค่ะ อืม แล้วก็ทั้งหมดนะคะ ในการสอบทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้ง สาม part นะคะ ก็จะมีเวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาทีนะคะ ซึ่งใน เก้าสิบ นาทีนี้นะคะ ก็จะรวม ห้า นาทีนะคะ รวมของรวม ห้า นาทีในการเขียนข้อมูลส่วนตัวลงไปแล้วด้วยนะคะ อย่างเช่นเวลาสอบใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเขียนข้อมูลส่วนตัวใช่ไหม กรอกชื่อกรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ รหัสบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับข้อมูลการสอบเนาะ ก็จะ ห้า นาทีนี้รวมข้างในไปแล้วอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใน part ของ 阅读 นะคะ 阅读 สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนนเนาะ วันนี้นะคะจะทำกัน เดี๋ยวมาดูนี่เลยค่ะ ห้า หน้า หก นะคะ อ่า วันนี้นะคะจะมาสอนกันนะคะ ข้อ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า เนาะ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า เป็น part การอ่านนะคะ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า อ่ะ 第一部分阅读 นะคะ part การอ่านส่วนแรกนะ 第一部分 นะคะ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนดีกว่าค่ะ โจทย์ทั้ง ห้า ข้อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ โจทย์ข้อ สี่สิบเอ็ด ไหนลองอ่านว่าอะไรทุกคนลองอ่านดูก่อน สี่สิบเอ็ด นะคะ อ่านว่า我的作业我的作业早就完成了啊我的作业早就完成了อ่ะข้อนี้นะคะแปลว่าแปลว่าอะไรคะอ่าแปลว่า我的作业作业แปลว่าการบ้านนะคะการบ้านการบ้านก็คือว่าการบ้านของฉันเนี่ยค่ะ我的作业早就完成了โหมันเสร็จแบบเสร็จตั้งนานแล้วอะค่ะเสร็จก่อนหน้านี้แล้วเสร็จนานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ早นะคะ早就完成了การบ้านของฉันนะเสร็จแบบเสร็จนานแล้วนะเสร็จก่อนหน้านี้แล้วนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะอืมให้พวกเราจำไว้นะข้อสิบเอ็ดเห็นไหมคะพูดถึงพูดเกี่ยวกับอะไรคะพูดถึงการบ้านที่เสร็จก่อนหน้านี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแบบเหมือนเสร็จเร็วกว่ากำหนดอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ประมาณนั้นเออเนี่ยค่ะข้อแรกพูดถึงการบ้านนะคะที่เสร็จแล้วเสร็จก่อนกำหนดอารมณ์ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสี่สิบสองกันเลยดีกว่าพูดถึงอะไรกันนะข้อสี่สิบสองอ่ะทุกคนลองอ่านเองก่อนนะคะอ่าใช้เวลานานกันไม่ได้เนาะเวลาทำข้อสอบ HSK ค่ะต้องใช้ความไวด้วยเนาะต้องฝึกความเร็วเพราะว่าเห็นไหมคะตะกี้บอกว่ามีสามสิบข้อใช่ไหมมีเวลาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นเราต้อง balance เวลานะคะ balance เวลาในแต่ละข้อเนาะข้อนี้你先来个苹果你先来个苹果我去给你做碗面我去给你做碗面ก็คือเขาบอกว่าเธอแบบอารมณ์เหมือนมาเธอกิน苹果ไปก่อนละกันเธอกิน苹果苹果แอปเปิลไปก่อนละกันเดี๋ยวฉันไปทำก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึ่งให้เธอเดี๋ยวฉันไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เธออารมณ์ประมาณนี้ค่ะข้อนี้เป็นเกี่ยวอะไรคะถ้าเราสังเกตเกี่ยวกับการกินนะคะมี苹果เนาะสมมติว่าเราแบบไม่ได้คำอื่นเลยเอ๊ะเราอาจจะได้คำเดียวเนี่ยค่ะจับ keyword คำไม่ได้เนาะ苹果แอปเปิลนะคะ面条面条ก๋วยเตี๋ยวอ่ามีแอปเปิลกับก๋วยเตี๋ยวอ่าเห็นไหมข้อสี่สิบสองมีแอปเปิลกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ต่อไปข้อสี่สิบสามเขาบอกว่า我终于有了自己的房大房子了我终于有了自己的大房子了明天就可以搬家了明天就可以搬家了เขาบอกว่าเนี่ยค่ะแปลว่าเนาะ我ฉันใช่ไหมคะ我终于ในที่สุดแล้วเนี่ย终于ในที่สุดแล้วเนี่ยฉันในที่สุดแล้วเนี่ยก็แบบเนี่ยค่ะ有มีคำว่ามีค่ะ有了มีแบบมีอะไรคะ自己的大房子了มีห้องใหญ่ค่ะเป็นของตัวเองแล้วเอ่อที่จีนนะคะเวลาซื้อบ้านเนี่ยค่ะก็จะแบบเป็นลักษณะเป็นคอนโดซะมากกว่านะคะก็เลยแบบเป็นห้องเรียกเป็นห้องอย่างนี้เราเรียกว่าฝังจือเนาะฝังจืออืมในที่สุดเนี่ยฉันก็มีคอนแบบมีบ้านมีคอนโดมีห้องเป็นของฉันแล้วอารมณ์ประมาณนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็แบบ 明天就可以搬家了พรุ่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบย้ายบ้านได้แล้วเนาะ ตรงนี้คือว่าแปลโดยรวมนะคะว่าฉันเนี่ยแบบมีห้องอ๋อห้องใหญ่เลยเนาะ ขอโทษทีลืมดูลืมแปลนะคะ大房子了ฉันเนี่ยในที่สุดเนี่ยฉันก็มีห้องแบบห้องโอ้ห้องใหญ่ๆเป็นของตัวเองละ明天พรุ่งนี้ก็แบบเนาะพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะย้ายบ้านได้เนาะ เพราะฉะนั้นคำนี้มี keyword คือย้ายบ้านนะคะ ย้ายบ้าน ย้ายบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ในที่สุดก็มีห้องเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็มีการย้ายบ้านเนาะ ข้อ สี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบสาม นะคะ พูดว่าอะไรเอ่ย อ่านเนื้อไหนไหนทุกคนลองอ่านพร้อมกันค่ะ อ่าอ่านว่า这几天我不在家สองสามวันนี้ค่ะ สองสามวันนี้我ฉัน不在家ไม่อยู่บ้านนะคะ小狗小狗น้องหมาน้อย หมาน้อยนะคะ หมา就请你帮我照顾了ก็แบบขอช่วยเธอดูแลหน่อยแล้วกันเนาะ อืม ข้อนี้เกี่ยวกับอะไรคะ ไม่อยู่บ้าน ฝากฝังใช่ไหมคะ ฝากฝังให้ดูแลน้องหมานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สี่สิบห้า พูดว่าเจียเจียอ่ะพี่สาว给我买的มีการซื้อขาย เอ๊ะ มีการซื้อ มีการซื้อให้ เกี่ยวกับการซื้อ เจียเจีย给我买的อ่ะ keyword 买เนาะ我也不太清楚ฉันเองก็ ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันเนาะ อืม พี่สาวซื้อให้ฉัน ฉันเองก็ไม่ชัดเจนเหมือนกัน คำนี้คล้ายๆเป็นประโยคคำตอบไหมคะ คล้ายเป็นประโยคคำตอบอยู่เนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างบน นี่เห็นไหมคะ ข้างบนมีประโยคคำถาม เอ๊ะ มีนี่ด้วยเห็นไหม สัญลักษณ์ของคำถาม ส่วนอันนี้ข้างล่างนี่ เอ๊ะ แบบเป็นประโยคที่เหมือนกับคำตอบเลย มันน่าจะคู่กับประโยคที่เป็นคำถามหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูซิ อ่า เดี๋ยวลองดู สมมติถ้าเราอ่านประโยคออกเนาะ เดี๋ยวมาดูใน อ่า เดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ อ่า ลืมลบ โอ้ ดูไม่ทันแน่เลย อ่า <laughs> เอาไม่มาดูค่ะ อ่า มาดูข้อนี้ดีกว่านะคะ ข้อนี้ก่อน เจียเจีย给我买的พี่ซื้อให้ฉันน่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นเหมือนประโยคคำตอบนะคะ เป็นเหมือนประโยคคำตอบ เรามาดูคำถามซิมีอะไรบ้าง ประโยคคำถามข้อนี้太好了需要我帮忙吗太好了太好了แปลว่าโอ้ยดีจังเลย เยี่ยมจริงๆเลย需要我帮忙吗เอ๊ะ ต้องการให้ฉันช่วยไหม需要需要จำเป็นต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่สาวซื้อให้ เจียเจีย给我买的พี่สาวซื้อให้ฉันก็ไม่ชัดเจน ต้องช่วยอะไรคะ เกี่ยวกันไหมไม่น่าจะเกี่ยวเนาะตัดออกอ่าตัดออก มาดูอันนี้สิ ที่เกี่ยวกับคำถามเนาะเพราะว่าอันนี้คล้ายๆเป็นประโยคคำตอบเนาะต่อไป今天วันนี้นะคะ把我把我饿坏了วันนี้นะโหฉันหิวมากหิวจะแย่แล้วนะคะ还有还有นะคะ什么吃的吗มีอะไรให้กินบ้างยังมีอะไรให้กินอีกไหมอย่างนี้นะคะ还有ยังมีนะคะยังมี什么ยังมีอะไรให้กินไหมนะคะโอ้ข้อนี้แบบเกี่ยวกับการกินตะกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า อะไรที่เกี่ยวกับการกินบ้างคะตะกี้อ่ะ你先来个苹果我去做碗面条นี่เห็นไหมง่ายมากเลยข้อนี้อ่ะคิดไว้ก่อนนะคะว่ามันน่าจะเกี่ยวข้อนี้นะอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวมันลบกันได้นะอืมเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยค่ะคำตอบของเอาจริงๆค่ะคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ B นะคะเพราะว่านี่ค่ะเป็นประโยคนี้ก่อนเลยเนาะ今天我把我饿死了今天把我饿死了วันนี้เนี่ยหิวมากหิวจะแย่นะคะหิวจนแบบ หิวจนจะแย่แล้วเนี่ยเนาะมีอะไรให้ฉันกินไหมเป็นประโยคคำถามเห็นไหมคะเป็นประโยคคำถาม แล้วก็เกี่ยวกับการกินนะคะเป็นประโยคคำถามเกี่ยวกับการกินเนาะ ส่วนที่ เป็นประโยคคำถามเกี่ยวกับการกินนะคะแล้วก็ที่เกี่ยวกับการกินเนาะก็จะเป็นนี่ค่ะ ผิงกัวนะคะมีผิงกัวอ่ะกับ หวานเมี่ยนเถียวนะคะแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่เลยเห็นไหมง่ายมากเป็นทริคในการทำข้อสอบนะคะ เดี๋ยว อ่าโอเคค่ะเป็นทริคในการทำข้อสอบนะคะต่อไปต่อไปมาดูอ่าข้อ C กันดีกว่าข้อ C อ๋อเดี๋ยวมาดูข้อ C ข้อนี้ดีกว่าข้อ F ใช่ไหมคะตะกี้ค้างไว้ กับข้อนี้เนาะเจียเจียนะคะนี่เป็นประโยคคำถามใช่ไหมอ่ะคำถาม这条这条裤子裤子แปลว่ากางเกงนะคะ条เป็นลักษณะนามของกางเกงเนาะ这条裤子กางเกงตัวนี้这นี่นะคะ这条裤子กางเกงตัวนี้你เธอ花了ซื้อไปเท่าไหร่อะราคา多少钱เธอจ่ายเงินไปเท่าไหร่อะราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ราคาราคาใช่ไหมอันนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหมสังเกตได้อะประโยคคำถาม นี่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยค่ะอะไรบ้างคะตะกี้ที่เราบอกที่เกี่ยวกับการซื้อใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมมาละ姐姐给我买的พี่ซื้อให้ฉัน我也不太清楚อ่ะ อันนี้เขาถามใช่ไหมคะว่า这条裤子กางเกงตัวเนี้ย你花了多少钱เธอซื้อไปกี่บาทเขาบอกว่า姐姐给我买的พี่ซื้อให้ฉัน我也不太清楚ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ F นะคะตอบ F อ่ะข้อไหนที่เราตอบไปแล้วนะคะเราอาจจะแบบ เราอาจจะแบบนะคะ ขีดไว้ก่อนได้เนาะฉันตอบไปแล้วมันก็จะได้ไม่ยุ่งเนาะไม่มั่วอ่ะ ต่อไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอ ขอทำกลับสีเดิม ถ้ากลับสีเดิม อ๋อ โอเค ถ้ากลับสีเดิมได้อยู่ <laughs> อ่ะ ข้อต่อไป มาดูข้อต่อไปกัน เดี๋ยวมาเริ่มจับคู่กันใหม่ อ่ะ จับคู่ ขอเดินไปข้อ สี่สิบเอ็ด เลยก็แล้วกัน เอ๊ะ ตอนนี้ ช้อย ก็เหลือแค่ A C D E เนาะ A C D E อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอกลับไปข้อนี้ละกัน我的作业早就完成了อืม ข้อ C นะคะ เขาบอกว่า ข้อ C เนาะ เขาบอกว่า你เธอ你最好检查一下你最好再检查一下อืม ทางที่ดีหรือว่าดีที่สุดเนี่ย เธอเนี่ยดูแบบตรวจสอบอีกสักรอบอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ เธอก็แบบเหมือนกับแนะนำไงค่ะ你最好เธอนะคะ ดีที่สุด เธอแบบ อืม ดีที่สุดเนาะ ตรวจสอบอีกสักรอบอีกสักหน่อย ตรวจสอบอีกสักรอบหน่อยละกันอย่างเงี้ยค่ะ อะไรคะที่ต้องตรวจสอบ อะไรที่ตรวจสอบได้คะ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวกับการตรวจสอบเอ่ย 看มีการดูด้วยนะ อ่ะ 看还有没有问题 บอกให้ดูแล้วก็ให้ตรวจสอบว่ามีปัญหาอะไรอีกบ้าง อืม ดูสิคะ อะไรที่เราตรวจสอบได้บ้างคะ การบ้าน โอ้โห แมทมากไหมคะ แมทไหม ย้ายบ้าน ตรวจสอบย้ายบ้าน อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่ ใช่แบบ อืม ต่อไป ไม่อยู่บ้าน ฝากดูแลน้องหมาหน่อย ตรวจสอบ สอบน้องหมาเหรอ ไม่น่าจะใช่เนาะ ก็น่าจะเป็นข้อ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสาม ใช่ไหมคะ ที่พอจะเข้าขับได้ แต่อันนี้ สี่สิบสาม เขาบอกว่า โอจงอยู่โยเหรอ โอจงอยู่โยเหรอ 自己的大房子了 ในที่สุดฉันก็มีบ้านเป็นของตัวเอง明天就可以搬了 อืม พรุ่งนี้ก็แบบย้ายบ้านได้แล้ว เขาบอกว่า你最好再检查一下你最好再检查一下 ตรวจสอบอะไรอะคะ มันไม่แมทกันนะ เขาบอกว่าเนี่ย โอ้ยฉันดีใจ ฉันดีแบบ เขาอารมณ์ประมาณว่า โอ้โห แบบในที่สุดฉันก็มีบ้านเป็นอารมณ์ดีใจเนาะ ประมาณนี้เนาะ พรุ่งนี้ย้ายบ้านได้แล้ว แล้วจะให้ฉันมาตรวจสอบ คืออะไร เนาะ เพราะฉะนั้นที่ตรวจสอบได้อะค่ะ คำตอบที่ถูกนะคะ นั่นคือการบ้านนั่นเองค่ะ จัวเย่ อ่า เห็นไหมคะ เขาว่า จัวเย่ ตรวจสอบนะคะ จัวเย่เนี่ยค่ะ ตรวจสอบ แล้วก็เขาบอกว่าเจ้า เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเจ้า ก็คือว่าเสร็จเร็วอะ ด้วยความที่เสร็จเร็ว เสร็จก่อนที่ เออ เสร็จเร็วกว่าที่คิด เสร็จเร็วกว่ากำหนดอะไรเงี้ย เฮ้ย มีเวลา งั้นก็อะไรคะ ตรวจสอบอีกสักหน่อยไหมคะ เจียนช้าเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ สี่สิบเอ็ด ต้องตอบ C นั่นเองค่ะ นะคะ เก่งมาก อ่ะ C ไปละอีกข้อหนึ่ง ทีนี้เหลืออะไรคะ เหลือแค่ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ เนาะ ช้อยก็จะเหลือแค่สามตัว อ่ะ มีช้อยตัวหลอกหนึ่งตัว มาดูกันเลยดีกว่า ข้อ D อ่านว่า ให้เวลาทุกคนอ่านนิดนึงแล้วกันนะคะ เร็วมากเลย ให้ทุกคนแบบลองคิดด้วย ได้ลองคิดตามอ่านตามเนาะ ลองอ่านกันลองดูนะคะ ข้อ D ข้อ D 没问题ไม่มีปัญหา没问题ไม่มีปัญหา你就放心吧บอกให้วางใจอืมด้านล่างเหมือนมีข้อไหนหรือเปล่าที่เขาฝากฝังเราไว้สักข้อหนึ่ง <laughs> มีไหมคะ เดี๋ยวเนาะมาดูข้อตัวเลือกมาดูคำดูเนี่ยค่ะโจทย์กันเลยดีกว่า我终于有了自己的大房子了ในที่สุดฉันก็มีแบบห้องมีบ้านมีห้องมีห้องใหญ่ๆเป็นของตัวเองอย่างนี้แล้วค่ะ明天就可以搬家了พรุ่งนี้แบบย้ายบ้านได้แล้วเนาะพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะย้ายบ้านได้แล้วเอ๊ะไม่มีปัญหาเธอฟังซินเธอวางใจกับข้อนี้我อ่าข้อนี้นะคะ这几天我不在家ฉันเนี่ยค่ะสองสามวันเนี่ยฉันไม่อยู่บ้าน小狗就请你帮我照顾了น้องหมาเนี่ยก็ฝากให้เธอดูแลแล้วกันเนาะขอช่วยให้เธอดูแลหน่อยแล้วกันเนาะอืมเขาก็บอกว่า没问题ไม่มีปัญหา你可以放心อ่าเห็นไหมคะนี่เห็นไหม keyword น้องหมา น้องหมานะคะ แล้วก็เจ้าหูดูแลนะคะ มีการขอช่วยอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเหมือนวันถีนะคะฟังซินเห็นไหมนี่เห็นไหมคะ เป็นการแมทกันเนาะไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากเลยเนาะดีนะคะ ดีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดไปหนึ่งข้อนะคะโอเค ทีนี้เหลือแค่ข้อเดียวกันแล้ว แค่ข้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ A กับ E เนาะ A บอกว่าใช่好了ว่ะดีจังเลย มีอะไรให้ฉันช่วยไหมเนี่ยค่ะบอกว่าข้อ E นะคะบอกว่าตั้งร้านแน่นอนตั้งร้านแน่นอนนะคะ我们先坐公อ่า我们先坐公共汽车พวกเราเนี่ยนั่งรถเมล์รถสาธารณะก่อนนะคะ แล้วก็然后หลังจากนั้นนะคะ然后หลังจากนั้น换เปลี่ยนเป็นรถไฟใต้ดินนะคะ เอ๊ะ อะไรอะ่ะ มีการบอกว่าแน่นอน อะไรแน่นอน ข้างล่างมีประโยคอะไรต้องต้องเชื่อมกันแน่นอนไหมคะ ข้างล่างมีประโยคอะไรที่แบบว่า อยู่ๆเราต้องบอกว่าแน่นอน แล้วก็นั่งรถเมล์นั่งรถไฟใต้ดินไหมไม่ค่อย make sense เนาะกับเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหม我终于有了自己的大房子了ในที่สุดฉันก็มีห้องมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว明天就可以搬家了พรุ่งนี้ก็แบบย้ายบ้านได้แล้วนะคะ โอ้โห นี่เห็นไหมเขาบอกว่า我终于ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดเนาะเอาไม่เป็นไรเปลี่ยนสีนี้ก็ได้ค่ะฉันในที่สุดนะคะ ก็เนี่ยค่ะอยู่มีบ้านที่แบบมีห้องใหญ่เป็นของตัวเองแล้ว มีบ้านเนี่ยบ้านแบบใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วเนาะพรุ่งนี้ก็ย้ายบ้าน ย้ายบ้านทำอะไรคะ เวลาย้ายบ้าน เวลาเราย้ายบ้านเนี่ย ต้องแบบของเยอะใช่ไหมคะ ใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าอะไรคะ ช่วยไหม อ่า เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมประโยคแรกนะคะ ถ้าหาวเหรอ รับกับประโยคนี้ค่ะ ที่เขาบอกโอ้โหแบบในที่สุดฉันก็มีบ้านแล้วเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า明天就可以搬家了พรุ่งนี้ก็แบบย้ายบ้านได้แล้ว เออ พรุ่งนี้ก็แบบสามารถย้ายบ้าน เขาก็เลยบอกว่า มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ต้องการอะไรให้ฉันช่วยไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ A นั่นเองค่ะ แหม เห็นไหม แมทกันหมดเลยทีนี้ ง่ายจริงๆนะคะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ข้อ E นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ E ก็เป็น เป็นตัวหลอกไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทริคในการทำข้อสอบนะคะให้เราดูนะคะ นี่เห็นไหมประโยคคำถาม เอ๊ะ มันแมทกับคำตอบอะไรบ้างหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดู keyword อย่างเช่นมีคำว่าชื่อกินก็เห็นไหมคะ เกี่ยวข้องกับ苹果แอปเปิลเกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้อ่ะโอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะใน part ของการอ่านนะคะ ข้อ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ทุกการติดตามชม แล้วก็มีอะไรสงสัยยังไงก็ฝากคำถามไว้ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาถกเถียงมาคุยกันได้เนาะ หรือมีอะไรที่อยากจะบอกตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะบอกได้นะคะ ยินดีรับฟังในทุกทุกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็พัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยเนาะ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กด subscribe นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า เดี๋ยวไว้มีเวลามีโอกาสนะคะ ก็จะมาทำ อี พี ต่อๆไปทุกคนนะคะ มีโอกาสได้ติดตามติดตามกันนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย